จะเวียนหัว ไอ้บ้า มาแล้ว กราบสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลองเล่นเกม Android เกมหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถจะหาโหลดได้จาก Play Store นะฮะ เขาจะมีชื่อเกมว่า เกม Horror Indonesia Hantu kuyang หน้าเกมนะครับจะเป็นรูปผีกระสือแบบนี้ครับ น่าจะเป็นกระสือประเทศเขานะฮะ ตรงขวาล่างนะครับ เขาได้ระบุว่าคลิก Here to play นะฮะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ น่าจะ ให้เราหาเกี่ยวกับโน้ตนะครับ โน้ตนะครับไม่รู้ว่า มีกี่แผ่นนะอ๋อมุมซ้ายบนนะฮะ ซ้ายบนเขาบอกว่า6แผ่นนะฮะ เอ๊ะนี่อะไร อบอบ กบ มาถึง ไอ้บ้า โอ้ยตกใจหมดเลย เดี๋ยวเอาใหม่สักรอบนะ ลองอีกทีฮะ มัวแต่ไปดูกบ ทำไมมันลอยมาไวเหลือเกินเมื่อกี้นี้ ต้อง สอดสายสายตามองให้รอบๆกว่านี้ฮะ อันตรายจริงๆป่ากล้วยแห่งนี้ อย่านะเว้ย กลัวนะเว้ย เลาะต้นตำลึงนะ กำลังจะก้มหาของก็พุ่งมาจากไหนไม่รู้ ว้าย อย่า มันไล่หลังแล้วอย่า ไอ้บ้าเอ้ยมันอยู่วะ หายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนวะ กระดาษโน้ตยังไม่เจอเลย ถ้ามันพุ่งมาก็หันหลังหนีนะ หันหลังหนีไป โอ้ยกระดาษอยู่ไหนวะ อย่านะเว้ย มาอีกแล้ว เหมือนกับเราจะวิ่งไวขึ้นนะ เฮ้ย กระดาษก็ไม่มีโอ้ยเจอละ เฮ้ยแผ่นที่หนึ่งเว้ย เก็บขึ้นมา อย่านะ อย่านะเว้ย ไฟฉายมันสว่างได้แค่นี้เหรอ ตำนานผีกระสือประเทศอินโดนะฮะ ที่เขาบอกว่าบางทีมันจะมีแค่ครึ่งตัวฮะ ว้ายอันนี้มันมาหัวไส้เลย ไอ้บ้า มาอีกแล้ว เฮ้ยจะมาหิวอะไรตอนนี้ อุ้ยเมื่อไหร่จะเจอกระดาษ อีกตั้ง5แผ่นนะฮะ รีบๆเลยรีบๆเลย มีเหรอวะ ไม่มี อย่ามาให้นะเว้ย น่ากลัวชะมัด มาแล้ว มาแล้ว แมว เห็นมันก็หันหลังให้มันนะ วนไปวนมาก็จะกลับมาที่เดิมเจอโน้ตครับ โอเค เอา โอเค2แผ่นละ อีก4แผ่นเหลืออีก4แผ่น เหลืออีก4แผ่น หลอนจริงๆครับเพื่อนๆลองโหลดมาดูครับ อาจจะมีหลายเวอร์ชันนะครับเป็นเกมผีกระสือแต่ว่า ผมลองยกตัวอย่างมาสักเกมหนึ่ง เผื่อจะถูกใจ แฟนๆนักสยองขวัญนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ยืนเฉยได้ไหม อ๋อยืนเฉยๆก็ได้นะ ยืนเฉยๆก็ได้นะฮะ ชาตินี้จะหาหมดไหมเนี่ยอีก4แผ่น แปะตามต้นไม้ต้นกล้วยวะ เล่นไปเล่นมาก็ชักจะเวียนหัว ไอ้บ้า มาแล้ว Game over นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมีเกมอะไรมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ผมขอตัวสวัสดีครับ